อ่าท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมมายืนกับอาจารย์จำเริญนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของสวนทุเรียนอยู่ที่อ่าเขาครามนะครับ จังหวัดพัทลุงนะครับ ซึ่งอ่าวันนี้นะครับเราก็มาลงพื้นที่กันนะครับ เป็นพื้นที่ที่มีปัญหามากนะครับ เกี่ยวกับเชื้อรานะครับ เพราะว่าอ่าใช้หลายผลิตภัณฑ์แล้วก็ไม่ได้หายนะครับหายขาดนะครับ ตอนนี้เนี่ยจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย มันเป็นจุดที่อ่าเป็นสวนที่ใช้เคมีนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเขากำลังประสบกับปัญหาของทุเรียนที่เป็นเชื้อรานะครับ ซึ่งอาจารย์จำเริญเดี๋ยวแนะนำนิดนึงครับว่าตอนนี้เนี่ยได้ทำยังไงฮะเนี่ย
คือทุเรียน ต้นนี้นะครับผมสังเกตว่าตั้งแต่ ที่ฝนตกหนักนะครับตกหนักคือตุลาพฤศจิกาธันวาตกมาตลอดในที่นี่นะครับ
ครับ
มีความชื้นสูงนะครับ แต่ว่าของสวนนี้เนี่ยก็คือว่า คือสวนมันติดกันนะครับด้านนู้นกับด้านนี้มันห่างกันถึงห้าเมตรนะครับ
อืมครับ
ห่างกันห้าเมตรแต่ว่าอันนี้เขาใช้เขาฉีดใช้ยาฆ่าแมลงฉีดเคมีนะครับ ฉีดเคมีตลอดเขาใช้เดือนสองหนเดือนละหนอันนี้เขาฉีดเขาฉีดตลอดของเขา
ครับ
ก็เนี่ยนะครับเห็นแล้วเชื้อรามันมันเข้ามันเข้าแล้ว
ครับ
ต้นนี้ มันเข้าเข้ามาแล้วนะครับนี่ก็รักษา รักษา หน้ารักษา
อืม
ใช้สารฆ่าเชื้อราไฟท็อปนะครับ
ครับ
มาป้ายอันนี้
อืม
ก็หลายต้นที่เป็นอย่างนี้ก็หลายต้นนะครับหลายต้น ซึ่งของผมนั้นที่ใช้ผมก็ตอนหลังก็มารู้จักอันนี้นะครับมาเนี่ย อ่าโปรตีโปรซอยแล้วก็แบล็กนะครับโดยเฉพาะแบล็กตัวนี้นะครับฆ่า เป็นตัวที่จัดการกับเชื้อรา เพราะสังเกตดูที่ว่าผมเริ่มใช้ตั้งแต่พฤศจิกานะครับเริ่มพฤศจิกา
อันนี้ อันนี้คือแปลงที่ใช้นี่ไม่ใช่ต้นนี้นะครับอ่าไม่ใช่ต้นนี้นะนี่ไม่ใช่ต้นนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมตกใจ
ไม่ใช่ต้นนี้ไม่ใช่ต้นนี้ อันนี้ เคมีนะครับจะเปรียบเทียบให้ดูว่า
อ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูอีกแปลงนะครับว่า
อีกแปลงหนึ่ง
แปลงที่เขาใช้อ่านวัตกรรมเกี่ยวกับสารอินทรีย์ตัวนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวไปกับพี่อาจารย์จำเริญนะครับ แปลงตรงนี้เนี่ยก็เมื่อก่อนก็เป็นเชื้อราเหมือนกันใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือมันมันติดเชื้อราเหมือนกันเนาะ
ต้น เมื่อก่อนมันก็เป็นอยู่เหมือนกันนะครับอย่างต้นโน้นก็เป็นต้นนี้แต่ว่าต้นนี้ต้นนี้
ครับ อืม
ต้นนี้ไม่ได้เป็นนะครับไม่ได้เป็นซึ่งอยู่ใกล้กันนะครับ
อ๋อครับ อ่าอ่าอ่าโอ้
ไม่เป็นอันนี้อันนี้ก็ก็
อันนี้อันนี้คือเราเราก็ใช้แบล็กกับตัวโฟร์
ใช้ใช้
ที โฟร์ซอยเนาะทั้งสามตัวนี้นะครับ
อ่า ครับครับ อ่า
ครบถ้วนนะฮะก็ไม่เป็น
ก็ใช้ ครับฉีด
อ่ารอบโคนต้น
ฉีด ฉีด ฉีดต้นรอบโคนนะครับรอบโคนนะครับ
ครับ ครับ
ฉีดมา ตั้งแต่พฤศจิกา
กี่ครั้งแล้วฮะเนี่ย
ธันวา สามครั้งนะครับสามครั้ง
สามครั้งเนาะครับอ่าสามครั้งก็เห็นผลนะครับท่านผู้ชม
สามครั้ง
เดี๋ยวเราไปดูต้นที่มันเคยเป็นนะครับ ที่จริงเนี่ยความชื้นตรงนี้เนี่ยเขาครามเนี่ยฝนจะตกชุกมากนะครับ แล้วก็ อ่าความชื้นเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นหุบเขานะครับ ล้อมทั้งสองด้านเลย นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยเรื่องเชื้อราเนี่ยเราค่อนข้างจะดูแลยากมาก นะครับอ่าสวนทุเรียนเองเนี่ยจะประสบปัญหาตรงนี้ค่อนข้างจะ เยอะมากนะครับ แล้วก็นำเคมีมาใช้งานเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้มันจะมีปัญหากับดิน ด้วยนะครับ แล้วก็กับการเจริญเติบโตของ ของต้นทุเรียนด้วย
อ่าเป็นรอยขูดขูดแล้วก็ทาทายารักษาตามของมัน
อืม ครับ
ก็ตอนหลังก็มาฉีดอันนี้นะครับ
อ่าฉีดแบล็กเนาะ
นี่ แบล็กตัวนี้นะครับโปรตีโฟซอยทั้งสามตัวผสมกันก็ฉีดนะครับ
อ่า อ๋อ
นี่ก็
ครับ
เป็นเป็นเป็นเส้นใหม่ขึ้นมาแตกเส้นใหม่ขึ้นมา
ครับ
ก็หายแล้ว
อืม ครับ อันนี้คือเราเราใช้ไปกี่รอบแล้วฮะเนี่ย
อันนี้ใช้
สามเหมือนกันเนอะมั้ง
อันนี้มากกว่ามากกว่าสามรอบ
อ๋อก็คือทั้งรากโคนแล้วก็เอาแบล็กฉีด
เพราะว่าเพราะว่าอันนี้ต้นต้นที่มีปัญหาก็ใช้ใช้มากหน่อย
ครับอืม
นะครับต้นที่มีปัญหา นะครับ
ครับ
ส่วนต้นที่มีปัญหาก็ฉีดคุมอย่างนั้นนะครับอย่างต้นที่ไม่เป็นอะไรก็ฉีดคุมอย่างนั้น
อืม ฉีดดูแลเนาะ
ฉีดดูแลปกติ
ครับ อันนี้ก็คือเราดูแลมาประมาณสักเดือนกว่าๆเนาะนะอาจารย์จำเริญเนาะ
ครับ
ครับ ก็ประมาณเดือนกว่านะครับท่านผู้ชมก็เราสังเกตดูดูได้เลยนะครับว่าอ่าตัวนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดจริงๆ เพราะว่ามันเป็นสวนที่ติดกันเลย แล้วก็ไม่ห่างกันเยอะนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ต้องการที่จะดูแลอ่า สวนทุเรียนนะครับ แล้วก็อ่าดูแลเรื่องปัญหาเรื่องเรื่องเชื้อรานะครับ ปัญหาต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่ออาจารย์จำเริญได้เลยนะครับ ก็อยู่ที่เขาครามใครที่อยู่ใกล้ๆบริเวณตรงนี้นะครับ ก็มาเยี่ยมชมที่สวนได้เลยนะครับ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลนะครับอ่าตรงนี้เดี๋ยวให้อ่าอาจารย์จำเริญ ฝากเบอร์ไว้นิดนึงนะครับ ว่าติดต่อเบอร์ไหนฮะ
อ่าเบอร์มือถือนะครับอ่าครูจำเริญ อ่าศูนย์เก้าห้า สี่ห้าสี่ สี่เก้าเก้าเจ็ด
ปรึกษาเกี่ยวกับการใช้งานหรือว่าเกี่ยวกับการดูแลของสวนทุเรียนนะครับ ก็สามารถติดต่อมาที่อาจารย์จำเริญได้เลยนะครับอ่าวันนี้นะครับผมโค้ชเกียรติกับอาจารย์จำเริญก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ